เจอกันพวกกันเดียวกันกลับไปผมแดงเลยบอกอยู่เมืองไทยต้องปรับตัว ตอนแรกไม่มีเสียงพอดีอมกำกิ๊กเพียงเสียงเลยมา <laughs> นะคะ มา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 ซิมิลานั่นไซ <laughs> นางเงือกซิมิลาได้ข่าวว่าเซาะเยอะแล้วนะคะ ต้องกั้นเขื่อนกันนิดนึงนะคะนะคะสำหรับนางเงือกที่นี่นะคะ ก็จะเป็นความประทับใจและความจดจำนะคะ ก็เลยทำให้นะคะ คุณคาร์ลซึ่งเป็นลูกชายของ เจ ซี ยาคอบสัน เจ ซี ยาคอบสันคือใครคือผู้ก่อตั้งคาร์ลสเบิร์กเบียร์ในแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาตั้งเป็นโรงกลั่นเบียร์ในภาษาอังกฤษเรียกว่า brewery house นะคะยังไม่มีชื่อคาร์ลสเบิร์กชื่อคาร์ลสเบิร์กนี่คนที่เป็นรุ่นลูกเอามาตั้งทำเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าเป็นโลโก้ trademark เป็นเครื่องหมายการค้า ปัจจุบันกลุ่มคาร์ลสเบิร์กเป็นกลุ่มทุนที่มีขนาดใหญ่มีมูลนิธิส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะได้สร้างสิ่งสำคัญสำคัญได้เป็นภาพจดจำนะคะสำหรับกรุง Copenhagen อยู่หลายที่ด้วยกันอย่างเช่นรูปปั้นนางเงือกน้อยที่เราจะไปชมนี้นางเงือกน้อยที่เราจะไปชมนี้นะคะเป็นบรอนซ์หรือว่าสำริดมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะคะ ตามความเป็นจริงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันรูปปั้นแห่งนี้เนี่ยนะอย่างที่บอกว่าจะตั้งอยู่หน้าอ่าว Copenhagen นะคะ เอ่อเมื่อปี สองพันสิบ งานเอ็กซ์โปที่เซี่ยงไฮ้ใครได้ไปแอวมาบ้าง ที่นั่นได้มีเขาเรียก pavilion ของประเทศเดนมาร์กก็ได้จำลองเอารูปปั้นนางเงือกน้อยนี้ แล้วก็ไปตั้งอยู่กลางงานเอ็กซ์โปตลอดระยะเวลา หก เดือนเต็มที่จัดที่กรุงเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะ แล้วก็มีการขายของ souvenir ต่างๆ ก็เป็นภาพจำนะคะ คล้ายๆเหมือนเป็นโลโก้ประจำกรุง